มาที่มา พี่รู้แล้ว มาแล้ว มาลุกมา Morning จ้ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลยเนี่ย มันมีลมเบาๆ แต่ก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่ <laughs> เช้านี้เรายังอยู่ที่บ้านชน แต่ว่าก็จะมีภารกิจหลายอย่างที่จะต้องเก็บของเข้าไปทำงานในกรุงเทพนะคะ และเดี๋ยวต้องล้างรถด้วย โอ้โห รถ อะไรกันเนี่ย โอ้ นี่อะไร แต่ว่าก็นะไม่ได้ล้างมาเดือนหนึ่งแล้ว โถลูกเอ้ย แล้วเดี๋ยวนี้ขั้นตอนล้างรถเยอะเกินคุณนะ มีน้ำยานอก มีน้ำยาในรถ นอกรถ เช็ดคราบน้ำ อะไรใดๆ เยอะไปหมด จริงๆล้างรถตอนแรกมันก็มีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนหรอก ล้าง ฉีดน้ำ เช็ด จบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขั้นตอนเพิ่มมาได้ไงก็ไม่รู้ อุ้ยแต่ ในบรรดาอุปกรณ์ทำความสะอาดรถเราชอบผ้าผืนนี้ที่สุดเพราะว่ามันซับน้ำไวมาก นี่เช็ดแล้วอันนั้นยังไม่เช็ด จะลองใช้น้ำยานี่สิ ทาดา เสร็จแล้ว ข้าวเช้าวันนี้คือโจ๊กค่ะ ชิม โอ้ยหนัก ไปครับ เข้าออฟฟิศกัน จริงๆปกติ iMac อะจะอยู่บ้านชน แต่ว่าอาทิตย์นี้คืองานมันไม่เสร็จก็เลยยกไปออฟฟิศด้วยเลย โอ้ยจะรีวิวให้ฟังว่านัทชอบรถคันนี้มากเลยนะ อันนี้คือ Honda จี สิบเอ็ด นะคะ แล้วมันก็เป็นรถซีดานคันแรกที่เราเคยขับ เพราะปกติเราจะขับแบบ เอส ยู วี คันสูงๆหน่อยอะไรเงี้ย พอมาขับซีดานอะคือเราชอบทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้มันติดอยู่แค่เรื่องเดียว แค่เรื่องเดียวจริงๆก็คือเรื่องขนของ ถ้าเดี๋ยวนี้ไปอีเกียคือหมดสิทธิ์ในการซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ไม่สามารถขนกลับบ้านได้เอง ต้องให้ขนส่งช่วยจัดส่งให้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะขนอะไรก็คือ <laughs> มันแบบมันบ้าหอบฟางไม่ได้เท่าเดิมอะ แต่ก็จะพยายามปรับไลฟ์สไตล์ในการแบกของขึ้นรถให้น้อยลงนะคะ เพื่อจะได้ใช้คันนี้ได้อย่างแบบ เต็มที่มากขึ้น ดีนะที่เก็บกล่อง iMac ไว้เพราะว่ามันง่ายตอนย้ายไปนู่นไปนี่มากๆเลย ส่วนอันนี้เมาส์ประจำตำแหน่ง Logitech ค่ะ ใช้ดีมาก อึช อู้ นี่ไปเคลียร์ของทำงานมา ว่าต้องถ่ายต้องอะไรยังไงบ้างในอาทิตย์นี้จะได้แบบเอาไปลงใน แพลนเนอร์ ว่าวันนี้ต้องถ่ายอะไร วันพรุ่งนี้ต้องถ่ายอะไรนะคะ อันนี้เคส iPad ของ Morph Finally Morph ก็ออกเคสสำหรับ iPad มา อู้ สีมิ้นท์ ดูดื้อมาก นี่ไปทำ unbox ใน TikTok แล้วก็มี นี่เสื้อผ้าใส่ทำงานอะไรใดๆ มีความคาดหวังว่าสิ้นปียังไงมันก็จะต้องมีสักวันที่หนาว ก็เลยอยากหาเสื้อผ้าใหม่ๆเอาไว้ใส่ทำงาน แล้วก็เตรียมรับช่วงสิ้นปีด้วยนะคะ อุ้ยน่ารักอะ ทุกคนรู้ไหมว่าแบรนด์ Keds อันเนี้ยที่เป็นรองเท้าที่ผู้หญิงชาวเราน่าจะมีกันทุกบ้าน เนี่ยเคสน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาออกคอลเลคชันเสื้อผ้าครั้งแรกด้วยนะ เนี่ยชื่อว่า Keds Journey มันน่ารักมาก นี่ เสื้อผ้าของเขามันก็จะเป็นแนวแบบ comfort wear ที่เราสามารถใส่ได้บ่อยๆ ก็คือจริงๆไม่ต้องรอหน้าหนาวหรอก ใส่ตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะ match สีที่มันสามารถใส่ได้บ่อยๆ ที่เป็นโทนของ Keds นะคะ อย่างเช่นแบบสีเบจ สีครีม สีเทา สีขาว สีดำอะไรเงี้ย วิผ้ามันนิ่มมากเลย ไปลองกัน ทุกคนตัวแรก เป็นอะไรที่สบายมาก อันนี้เป็นเซต sweatpants นะคะ ผ้านิ่มมาก นี่แล้วก็มีปักคำว่า Keds ตรงนี้ แขนเป็นจำๆ ตรงนี้ก็เป็นจำๆเหมือนกัน เนี่ยถ้าเกิดไปแบบสมมติไปสิงห้องสมุดหรือว่าไปนั่งทำงานตากแอร์ข้างนอก เหมาะมาก มันสบายมาก เฮ้ย ตัวนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นแนวแบบว่าเป็นเสื้อกล้าม กระชับตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็มากับกางเกงขาสั้นแบบนี้ ใส่แล้วสบายมาก แล้วก็เคสเขามีหมวกด้วยนะคะ นี่ลองใส่ดู เออ <laughs> อันนี้แหละที่เหมาะกับอากาศประเทศไทยตอนนี้ แล้วก็จะใส่กับรองเท้าคู่นี้นะคะ รุ่นแชมเปี้ยน ยอดฮิต อุ๊ย เฮ้ย น่ารักอะ ลุคนี้ก็คือสามารถใส่ได้ทุกวัน ส่วนอันนี้คือลุคที่สามค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าขนปุกปุยสุดน่ารักสีน้ำเงินอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงขาสั้นนะคะ จริงๆเสื้อกับกางเกงอ่ะ มันสามารถแมทช์เปลี่ยนกับที่เราเพิ่งใส่ตัวก่อนหน้าไปได้หมดเลย ใส่ให้มันสลับกันได้มันก็จะสนุกขึ้นนะคะ คิ้วต์มาก ใส่ชุดนี้ทำงานเลยดีกว่า เราชอบมากเลยอะไรที่เป็นโทนเรียบๆ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะเริ่มมีสีฟ้าเข้าบ้านเยอะขึ้นนะคะ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้ไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ช็อปเคสเลยนะคะ ตอนนี้เขามี สี่ สาขาด้วยกัน หรือไม่ก็แบบช็อปออนไลน์ก็ได้เลยนะ แปะพิกัดไว้ให้ใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะ น่ารักอะ อุ๊ย เจลล้างหน้าที่เราใช้เสมอมาก็คือของ Skin Pro อาร์ เอ็กซ์ นะคะ เฮ้ย แกะยากจัง อืม เราเพิ่งสั่งอันนี้มาใหม่ มาลองกัน เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดวงตาของแบรนด์ LUNA อะไรที่เป็นเกี่ยวกับตาคือดิฉันเก็บหมด <laughs> อุ้ยแพคเกจจิ้งมันน่ารักอะ เฮ้ย เป็นกากเพชรด้วยอะ ที่เห็นครั้งแรกอยากลองเพราะว่าแพคเกจจิ้งเลยนะ อุ้ย เพราะว่าปกตินะใช้ตัวลูกกลิ้งของเขาอยู่แล้ว และเห็นเขาออกอันนี้มาก็เออไหนลองดูซิ ฉันแปะอย่างนี้ถูกป่ะนี่ เดี๋ยวนี้ก่อนนอนทุกคืนเราจะมีช่วงเวลาการอ่านเกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้ช่วงเวลาการอ่านของเราอยู่เล่มนี้ค่ะ รีวิวแบบไม่มีเสียงก็คือ คือว่าตอนแรกอะไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ทำคลิปแบบ เจ็ด เอ เอ็ม หก เอ เอ็ม อย่างที่ทุกคนรู้ว่าการตื่นเช้าของเรามันเป็นเรื่องปกติ เราตื่น หกโมง เจ็ดโมงอะไรได้ตลอด แต่ว่าทุกคนก็จะรู้อีกเหมือนกันว่าเราเป็นคนที่นอนดึกไม่ได้ ห้าทุ่มอะไรเงี้ยจะเป็นอะไรที่หลับแล้วตลอด แต่ว่าช่วงเนี้ยมันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นก็คือตั้งแต่จับเล่มนี้มา มันสามารถดึงเราให้อยู่จนถึงตีสองได้ ตีสอง ตั้งแต่อ่านอะไรมาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่เล่มที่สามารถดึงให้เรานอนตีหนึ่งหรือว่าไปถึงเลขตีสองได้ ซึ่งกลายเป็นว่าเล่มนี้เป็นหนึ่งในนั้นเฉยเลย คือหยิบมาอ่านโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่เห็นผ่านตาใน TikTok มาบ้าง แต่ปรากฏว่ามันสนุกมาก สมคำล่ำลือที่เขารีวิวกัน ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะอ่านไม่ติดเหมือนกัน เพราะว่าอันเนี้ยเป็นแนวแฟนตาซี ซึ่งเราไม่ได้จับแนวนี้มานานแล้ว แต่กลายเป็นว่าพออ่านไปสักพักหนึ่งมันลื่น แบบภาษาสำนวนเขาเล่าง่ายแล้วมันก็สนุกลุ้นดี ก็เลยกลายเป็น routine ของช่วงนี้ที่จะต้องอ่าน Fourth wing ก่อนนอน แล้วก็ปิดจบที่ตีสองทุกคืน แล้วประเด็นว่าคือตอนเนี้ย อ่านเกือบจะจบแล้ว คือพยายามดึงให้มันช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้แล้ว แต่ว่ามันสนุก ก็เลยเหลือแค่ตึงเดียว และตอนนี้เล่มสองยังไม่แปลไทยนะคะ ก็เลยแบบ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี หรือถ้าเกิดใครมีช่องทางในการไปลงชื่อ ขอเล่มสองกับสำนักพิมพ์ก็บอกด้วยนะคะ จะไปลงชื่อด้วย